แยก ไม่ใช่อย่างนี้ดิ
อ่ะพร้อมไหม2 นาทีถ้าข้ามแล้วข้ามเลย
ครับ
ข้ามแล้วคืออดเลย
อดเลย
โอเคนะครับผม หัวข้อของดีขอนแก่นนะ
ของดีของแกนะของครับ
ฝั่งนี้ดูดีๆนะว่าทีมเขาเป็นไง
ครับ
นะครับผมพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วผมนับถอยหลังจาก3 2 1เริ่มครับ คำที่หนึ่ง
เอาไว้เรียนเอาไว้เรียน
หนังสือ
หนังสือ
ได้นะ
มีจุฬาแล้วที่นี่มีอะไร
จุฬามหาลัย
ใช่ถูก
เฮ้ยเปลี่ยน คิดมาก
ว่ายมา โอ้ นี่สะพาน ใต้สะพาน
สะพานลง
ใช้ท่าน้ำได้
ทะเล แม่น้ำรถ
แม่น้
ถนน ถนนแม่น้ำถนนทางด่วน
ทำท่าได้
ไปกันใหญ่แล้วทำท่า
ทำท่าได้30 วิแล้ว
วิ่งเดิน พาเลทถนนคนวิ่งถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน
มาแล้ว
ถนนคนเดินคนวิ่ง
ถนนคนเดินลง
ถนนคนเดินใต้สะพาน
คนเดินลงที่ดิน
ถนนคนเดินสะพาน
ถนนคนเดินขอนแก่น
ไปเยี่ยม
ถนนคนเดินขอนแก่น
มาถูกต้อง คำต่อไปคำที่สามครับคำที่สาม
ถนนคนเดินขอนแก่น
คำที่สาม50 วิแล้ว
มีเป็นบวกลบจุดจุดจุดหาร
เอ้ย
คูณคูณคูณ
เป๊กมา
แล้ว
เอ้ย ไปแล้ว
คูณ
ต้นไม้
ใบหญ้า
ต้นไม้แล้วก็จุดจุดจุดไม้อันหนึ่งต้นไม้
เรียง
ต้นไม้
เหลือ 55 วิ
ดอก ดอกบวกกันเมื่อกี้
คูณดอก
บวกกัน
คูณ
ขอบคุณ
ถูกต้องไปต่อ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 
นี่ มือเหนือ
คำที่สี่ครับคำที่สี่
คูณดอก
คำที่สี่ ไม่ไหวข้ามได้ไม่ข้าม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 คำที่ห้าคำที่ห้า เหลือ30ข้ามข้ามข้ามคำที่หกคำที่หก35 วิ
ได้ได้
ได้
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 เราซื้อของต้องใช้อะไร
เงินตัง
ตัง
มีแบบไหนบ้าง
ธนบัตรแบงค์แบงค์
บัตร
แบงค์เหรียญ
โมบายแบง
แบงค์แล้วคืออะไร
24 วิ
เหรียญ
โอเคแล้วก็สิ่งที่ไม่ใช่
20 วิครับ
เพชร เพชรไม่ใช่เพชรอ่ะ
ทอง
ทองทอง
เหรียญทอง
15 วิ
เหรียญทอง
เหรียญทองต่อยมวย
เหรียญทอง
เหรียญทองมวยต่อยออลิมปิก
ถูกคำต่อไปคำที่เจ็ดคำที่เจ็ดโอ้โห 3 2
คืออะไรวะน่ะผมยังไม่รู้เลย
ชาวขอนแก่นน่ารักมากอ๋อใช่อันนี้ถูก
หมดเวลา
เฮ้ยทีมนี้เอาจริงๆ
เสียดายนิดเดียวเลย
แกง
นิดเดียวเลยเอนะครับ
ครับผม
คำที่แรก โอเคครับผมคำแรกได้นะครับคำแรกถูกนะสรุปคะแนนฝั่งสีน้ำเงินหน่อยนะครับผม
ครับผม
ฝั่งสีน้ำเงิน ทำไปได้4 คะแนน
ตึงอยู่
เริ่มอยู่นะ
รู้สึกไง
ธรรมดาพี่
กลัวไหมน่ากลัวไหม
ไม่กลัวหรอกทีมเราไม่กลัวอยู่แล้วพี่โอ้โหเราทำให้ดู ดูพี่นะน้อง ไป ตาพี่ละมา
โอเค เราเริ่มเดี๋ยวเราเริ่มทีมต่อไปเลยอ่ะสีน้ำเงินขยับหน่อยครับผม
มาวะ
โชว์ให้เขาดู
ครับตั้งแถวเลยตั้งการเลยแล้วตั้งการเลย
อลันทำดีๆนะ
ถูกต้องอ่ะ
เฮ้ย
ไปดีๆ
อ๋อเราเล่นครับขอโทษครับ
จะให้เราเปิดเลยเหรอ
เกิดเลย
Oh no Oh no
ใครเริ่มก่อนฮะอารันนะ
ผมครับผมอยู่ตรงไหนครับ
พี่รัน
อารันนี่อารันนี่อารันนี่
เราหัวเราะเราชนะเลย
ขยับมานี่เลย
ทำไมอ่ะ
ห้า
เอาสิ
ช่วยกันสิทีมเดียวกัน
เราต้องช่วยกันเราทีมเดียวกันนะเพื่อนๆนะ
มาช่วย
ทุกคนสตินะสติ
ต้องช่วย
ได้
ช่วยเราด้วย
กันนะ
ไปดี
นี่คือ
อันนี้ทีมเดียวกัน
บอกใช่ไหมเนี่ยสติ
อ่ะถ้าข้ามแล้วข้ามเลยนะ
ได้ครับ
2 นาทีครับผม
มา
ถ้าพร้อมแล้วผมนับถอยหลังนะพี่นับถอยหลัง3 2 1เริ่ม
เวลาไปทำบุญไปที่ไหน
เฮ้ยใช่เปล่าไม่ใช่
วัดขอนแก่น
วัด
แล้ว1 2 3 4 6 7 8
วัด
9วัด 9
9 โอเค
เก้า
ขอนแก่น
แล้วในบ้านมันจะมีแบบว่า
เพดาน
วัดเก้าหลังคา
ไม่วัด
วัดเก้าขั้น
คล้าย
วัดเก้า
วัดเก้าแขก
เปลี่ยนนิดนึง
วัดเก้าขาว
เก้าพันวัดเก้าบันไดวัดเก้าชั้นวัดเก้า
ถูกต้อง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  ไปคำที่สองคำที่สอง คำที่สองคำที่สอง
อ่า
ไก่
ไก่
เราไม่ทอดเราไม่ต้ม
ไก่ต้มไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่นึ่งไก่นึ่ง ไก่
ย่าง
ย่างต้มตำ
เราภู
ไก่ย่างโต่ยอ่ะ
เขา เราเดิน
ไก่ย่างสวย
ไก่ย่างเขาอันนี้เราเป็นแบบมีหญ้าเต็มแล้ว
ไก่ย่างเขาสนามไก่ย่างเขา
อุ้ย มันเป็นกุหลาบโรงเรียน
ไก่ย่างสวนกุหลาบ
ไก่ย่างสวนไก่ย่างสวนไก่ย่างสวน
ไก่ย่างสวนอันนี้มีเขา
ไก่ย่างสวนบัว
สวนวัว
เป็น
ไก่ย่างสวนควาย
พิง
ไก่ย่างสวนควาย
ไม่เอาที่เป็นเซนตาคลอส
ไก่ย่าง
ไก่ย่างสวนกวาง
นาทีเดียว ไก่ย่างสวนกวางไก่ย่างสวน
ไก่ย่างสวน
ถูกต้อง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 คำที่สามคำที่สาม
กวาง โอ้โห
โอ้ไฟช็อต
เฮ้ย
อะไร
ตลกไปไหนไฟแรงเปล่าพระเอก
ต่อ
แบง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคำต่อไป
ไป
เวลาคนเราไปตอนเย็นแบบชอบไปซื้ออะไรคนเรายาย
ซื้อข้าว
ปิ้งไปที่ไหนที่ไหน
ตลาด
เออ
นัดขอนแก่น
ไม้ สีเขียวก่อนคำว่าไม้คือคำว่าอะไร
ไม้
ต้น
ตลาดต้น
ตลาดต้น
แล้วก็น้ำที่มันหวาน
ตลาดต้น
น้ำแดง
ตลาด
น้ำหวานๆน่ะน้ำอะไรน้ำตาล
แดง
น้ำมันหวานมีกี่สิบน้ำ
ตลอดรวมกัน
ผลไม้
ตลาดอะไร
ตลาดคนเดินน้ำแดง
ตลาด
เดิน
ไม้
มากันไหม
รักษาคนรักษาคน
โรงพยาบาล
หมอ
หมอลำ
น้องสาวชื่ออะไร
หมอลำ
รวมกัน
หมอลำแคนนี่หมอลำแคน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไปต่อเร็ว
หมดเวลา
เออพยายามกราฟิกขึ้น น่าจะผิดพลาด
กราฟิกน่าจะแบบไม่ใช่นะ
ผมว่าน่าจะผิดละ
ผิดที่กราฟิกเหรอ
ผิดที่เรานี่แหละที่เล่น
เดี๋ยวแวะคุยแป๊บนึงหมอลำแคนนี่คืออะไร
ไม่อย่าว่าบอกหมอลำน้องสาวเปอร์
ไม่อย่าว่าแต่คนฟังคนตอบก็งง
คืออะไรสรุปคือเขาอะไร
หมอลำแคนนี่โอเคหมอแคนนี่ลำคืออะไร
กำลังรวบรวมกำลังรวบรวมอยู่
สรุปคำคืออะไรนะ
หมอลำแคนเมื่อกี้พี่ขุนตอบถูกแล้ว
แต่ว่าหมดเวลา
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะ สรุปคะแนนนะครับผมสีส้มได้ไป3คะแนน อ้าวอย่างนี้รู้เลย นะครับผมอ่ะขยับมาเลยขยับมาเลยครับ
สู้นะจ๊ะ
Oh no บทลงโทษ Oh no
บทหัวเราะเลย
Oh no
เราประกาศเลยดีกว่าว่า ทีมที่ชนะ ได้หนุ่ม ครับพี่ขอโทษพี่ ขอโทษจริงๆพี่ขอโทษพวกเราไม่ได้ตั้งตัวด้วยผมขอโทษครับเมื่อกี้ถือไม่เกิดขึ้นนะครับผม เฮ้ยท้อจังเลย อ่ะ ทีมที่ชนะได้แก่ สีน้ำเงิน
พูดเก่งมาก ชนะอีกแล้วอ่ะ
อ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยชนะอีกแล้วชนะ
แหม
อะไร
ผมเคยชนะคุณตอนซ้อมครับ ตอนรันทูไง
ถึงสนามซ้อม
ไม่มีอะไรอยากบอกเฉยนั่นแหละผ่านไป
อ่ะ
ลืมไป
แล้วอยากรู้บทลงโทษไหมครับ
ไม่อยากรู้ครับ
ไม่อยากรู้ อยากรู้บทลงโทษไหม บทลงโทษนะครับผม คือ ทีมที่แพ้นะฮะต้องอัพรูปตัวเองที่ตลกที่สุดลง story IG ของตัวเองคนละหนึ่งรูป
ให้ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ อันนี้ให้เพื่อนอัพให้ได้ไหมฮะ
พี่อันนี้ไม่เหมือนตอนซ้อมเลยนะไม่เหมือนตอนซ้อมนะ
ไม่ถ้าตอนซ้อมเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เซอร์ไพรส์สิ
ตายแล้ว
ให้เพื่อนอัพ
ให้เพื่อนเอาให้
ไม่ตลก
โอ้ย
ทุกคนครับทุกคนเห็นใจพวกเราด้วยนะครับเมื่อกี้อาการหนักแล้วเดี๋ยวลงรูปไปอาการหนักกว่าเดิม
เออ
เอางี้แล้วกันแล้วแต่เลยว่าคุณจะทำยังไงกัน
โอ้โห ทำดีๆ
แต่คือผู้แพ้นะฮะต้องอัพรูปตัวเองที่ตลกที่สุดลง story IG ของตัวเองคนละหนึ่งรูปโดยรูปที่อัพ เขาเขียนมาว่าอันนี้มันยากมากสำหรับพวกเราคือต้องห้ามหล่อ
โอ้โห
อันนี้ยากจริง อันนี้คือทำยากอ่ะ พี่ตัดข้อนี้ออกแล้วกันนะต้องห้ามหล่อตัดออกนะครับผม และที่สำคัญคือพร้อมติด #bus_knock knock knock_ ขอนแก่นด้วย
โอ้ย
เอาสุด เพราะฉะนั้นฝากแฟนๆนะฮะติดตามใน IG Story ของน้องๆด้วยนะครับผม มาเมื่อกี้นะครับพูดถึงเกมของดีขอนแก่นแล้ว มาตอนนี้เราพูดถึง ของดีของบัสกันมั่งดีกว่า